อ่า สวัสดีกับทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ game ที่มีชื่อว่า Feeding Frenzy นะคะสอง ก็เคยเล่น game นี้อยู่บ้าง อ่า เราจะมาเล่น game ใหม่กันเลยนะคะ Start ก็เป็น game บ้านง่ายๆ บางท่านอาจจะมี game นี้ติดตัวอยู่บ้าง ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ game ปลาเล็กกินปลาใหญ่เหี่ยวด่านหนึ่งก็จะง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ
Feeding frenzy.
พอดีว่าเคยเล่นมาแล้ว แล้วก็อยากเล่นอีก ก็ระวังโดนปลาใหญ่งับนะฮะซึ่ง
Double frenzy.
ก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยกลัวกันเลย ยิ
Triple frenzy. Super frenzy. Mega frenzy.
ก็เอ่อคนคนแคสนี่อาจจะมีแบบเสียงไอโผล่มาบ้างนะฮะอ๋อกินได้แล้วนี่หว่า ก็จะมีการแบบขยายตัวขึ้นนะฮะ เนื่องจากคนแคสก็ไม่ได้สบายนะ อ่า ถ้าเราเก็บแต้มมาดีนะฮะ
Mega frenzy.
ก็จะมีนางเงือกให้โบนัส ว่าแต่นี่ปลาอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปละไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ เพราะด่านแรกๆมันก็จะง่ายๆ อ่า เขาบอกว่าคลิก คลิกแล้วมันจะรันเร็วขึ้น โอเคฮะ เราก็มาใช้วุบวุบอ่า รันไปเข้าปากปลามันก็ไม่ดีนะฮะ game ง่ายๆไม่มีอะไรมากก็แค่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก อู้ทำไมรู้สึกด่านสองมันโหดกว่าด่านเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยปลาดาว ไม่เก็บไม่ได้ฮะ
Feeding frenzy.
เราแบบเบบเบบขนาดนี้แล้ว ตกใจนิดหน่อยฮะ
Double frenzy. Triple frenzy.
คือไอ้พวกตัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมาจ้องที่จะมาเขมือบนะฮะ
Super frenzy.
จะพยายามไม่พูดคำหยาบนะฮะ
Mega frenzy.
เสร็จ
Mega frenzy.
อุ๊บตกปาดด่านนี้ก็มีตัวใหญ่เลยล่ะเนี่ย
Mega frenzy.
ก็คือว่าผมก็ไม่ได้เล่นมาเนิ่นนาน อ่าได้โบนัสอีกแล้วครับ เนี่ยแบบคนมันเมฟแล้วอ่ะโทษโทษ
Mega frenzy.
<laughs> ที่จริงก็เมฟแค่ด่านแค่ game พวกวันนี้แหละ พอมา game สาม ดี เมื่อไหร่แล้วก็ เออคุณ ไม่รอด มึนแผนที่ตาย คือเคยเล่น game อะไรนะ เออเขาเรียกนะ Slender Man ภาคสามปะ Slender Man อะไร เออ แล้วทีเนี้ย ปรากฏว่าผมยังไม่ทันได้เข้า
Feeding frenzy.
game แบบ ยังไม่ทันได้เก็บกระดาษเลย
Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy.
ยังไม่ทันได้เก็บกระดาษแล้ว ผมก็หลงแมปกลับบ้านไม่เจอ <laughs> กลับหาหาบ้านไม่ได้ หาหาบ้านไม่เจอ ก็เลย
Mega frenzy.
ไม่รอด ก็เลยเลิกเล่น ซึ่งอันนั้นก็เพื่อนเอามาเล่นนะคะ โอ้
Mega frenzy.
เราไม่ครับ เราจิกปลาตัดหน้าปากปลาเลย ขแบบแม่ง อ่ะ ชนะแล้ว เร็วจุงเบยอ่ะ ง่ายๆฮะด่านแรกๆ game บ้านก็อย่างเงี้ยแหละ แล้วแบบความสามารถของคนเล่นก็อย่างเงี้ยแหละอะทุย ทูทูทูอ่าโบนัส น่าจะเป็นด่านโบนัส ให้เวลาหนึ่งนาทีในการเขมือบปลาให้หมด
Feeding frenzy. Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy.
ผมเล่นอย่างเมามันฮะ
Mega frenzy.
Mega Frenzy เราอย่าให้เสียงมันขาดหายไปเด็ดขาดฮะ เอาจริงคือผมเคยเล่นเมื่อประมาณตอนประถมแหละ ฮึบแอหมดภายในสามสิบวินาทีร้อยทับร้อยตัวฮะ ชิวๆฮะ level up ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ใช่ปะโอ้เปลี่ยนปลา โอ้แฟนตาซี ชอบ มันสวยดี อุ๊ย แล้วปลาตัวเล็กมันก็จะชอบไปหาปลาตัวใหญ่จุงเบยนะ
Feeding frenzy.
ขอบใจ แต่พอดีว่าเราเป็นปลาตัวเล็กที่แบบอ่าน้ำไม่ได้
Double frenzy.
stupid เท่าไหร่นะฮะ level up up ไหมอ๋อ มันก็แค่ช่วยระดับหนึ่งนะ
Triple frenzy.
แล้วปลาตัวใหญ่มันก็จะพยายามจ้องเขมือบไปแล้ว ไม่เป็นไร ซ้ำได้
Feeding frenzy.
เรามีชีวิตอยู่แปดชีวิตเนื่องจากเราไม่ตายมาหลายตอนหลายหลายด่านแล้ว
Double frenzy. Triple frenzy. Super frenzy.
เงียบล้างแค้นเลยแดกให้หมด
Mega frenzy.
อุ๊อุ๊ขอโทษแหม่คำหยาบคายพูดมันไม่ดีนะ ไม่ดีไม่ดี ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ด่านง่ายๆครับด่านง่ายๆง่ายง่ายแล้วทำไมตายคะ
Feeding frenzy.
ก็ถือเป็นเลิกเชิงดีนะครับที่เอ่อ
Double frenzy.
ตอนแรกๆเราไม่ตาย
Double frenzy.
เพราะเราก็ได้โบนัสเพราะว่าเราจะสามารถเก็บชีวิตได้มาต่อ มาต่อตอนนี้ เออเออเงียบอ้าวเรากินได้แล้วนี่หว่าทุบเดี๋ยวหอยหนีบหอยหนีบ
Triple frenzy.
ก็อย่างที่เขาบอกไปว่าหอยจะมีไข่มุกมาให้เราซึ่งตอนนี้มันยังไม่มี
Frenzy. Mega frenzy. Mega frenzy.
แหมหนีเหรอพุ่งแม่งพุ่งเหลาพุ่งเหลาอ้าวชนะแต่แต่ถ้าจำไม่ผิดนี่โบนัสนี่จะมาตอนที่แบบเราเล่นแล้วมันไม่ตายเราไม่ตายเลยนะ
Mega frenzy.
<coughs> Sorry โอ้ยิ้ม
Feeding frenzy.
ฮึบเออด่านนี้เล่นยากเข้ามาหน่อยฮะเพราะว่ามันกระโดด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 น่ารักจังเลย <laughs> Yummy Yummy Fish โอ้ไปอย่างรวดเร็วครับขี้เกียจดูอีกด่านหนึ่งเราก็จะได้เปลี่ยนตัวแล้วนะกินแมลงเหรอเฮ้ยอิชเฮ้ยโอ๊ะเออโง่เองไม่เป็นไรครับเก็บไปตีช่างเร้าใจอะไรอย่างงี้
Feeding frenzy.
โอ๊ะเข้าปากอีกแล้วเอาไปไปไปเราเราจะไม่เล่นบนบนบนพื้นน้ำมากเกินโอเคไม่เล่นแล้วพื้นน้ำเล่นยากเสียเหลือเกินนะเรามาจะเล่นใต้น้ำกันดีกว่า
Feeding frenzy.
เราจะวนเลาะปลาตัวเล็กทำไมข้างหลังเกิน sorry sorry เราเล่นบนน้ำนี่แหละดีแล้ว
Feeding frenzy.
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมึนเลยอ๋อหมุนตัวได้อ๋อ double kick หมุนตัวได้ครับอืมฉันมันเลิกราวยามดีซึนี่ก็รอยนะฮะแต่อย่าหมุนตัวใกล้น้ำมันจะมึนตายอีกแล้ว
Feeding frenzy.
โอเคค่ะ เริ่มด่านยากขึ้นไปทุก เฮ้ย
Feeding frenzy.
คราวนี้เราต้องไม่ตายนะครับ อิ๊ช ทำไมมืดวะ ปกติโดดมันต้องแบบได้สักตัวสองสามตัวสิ
Double frenzy.
เกือบเกือบโอ้โหเกือบเกือบหวัดดีเพ่
Triple frenzy.
งับแม่ง
Super frenzy.
เอาละตัวใหญ่แล้วก็
Mega frenzy.
อุ๊ย ผมว่าจะกวาดเจ้าพวกแมลงนั้นให้หมดนะฮะ
Feeding frenzy.
ขาบไหม
Double frenzy.
อู้อู้ แล้วก็ค่อยๆลงนะฮะ ลงเร็วมากไม่ได้ ก็ไม่ไม่ค่อยดีฮะ กินปลา
Feeding frenzy.
กินแมลงนั่นแหละ ดีแล้ว
Double frenzy. Double frenzy.
โอ้โห โอ้ย เกือบโดน ครับ ทีนี้แหละ ถึงเวลาล้างแค้นเถอะ
Triple frenzy.
แค่ระวังฉลามกบตัวใหญ่ก็พอ แล้วมันก็ว่ายมาช้าๆ ไม่เป็นไรอะ
Super frenzy.
อีกสองสามตัว เอ้ย เฮ้ย กูจะผ่าน ฮึ มีตอรี่ มีปลา ว่าว่าว่ายว่ายตามไปเหรอ แน่ใจเหรอว่าจะว่ายตามไปอะเพื่อน อ๋อ คราวนี้มี skill ดูดปลาแล้วฮะ ดูดปลายังไง เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะฮะ ยับปุ๊บ โอเค แล้วก็ <laughs> ก็ได้ตัวใหม่กันแล้วก็ไว้ต่อกัน part หน้าฮะ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ